ครับพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายไปครับตอนถือโอ้ยนี่ครับเต็มปากเลย กินข้าวแล้วพอดีครับผมเลยลองตีเบิ่ง โอ้โห บนจุ๊บเลยครับนี่ โอ้โห ครับ บนกินยังไงบุนี่ ซ้ำดอกเลยครับเนี่ย นี่ครับมันตาโปที่ผม ซื้อมาใหม่นะครับสีเขียวครับนี่ข้าวนี่ ครับ สีเขียว นี่ครับไม้ กินเขาอยู่นี่ครับ กินเขาแล้วก็ดีครับ เลย ลองตีเบิ้ง นี่ครับกัดอยู่หมองใหม่ครับ เอ้ยไปทายไป น่านักตกปลาเลยเบิ้งนี่ครับกัดแห้งขนาด ครับคลิปนี้กะ มาแล้วครับ สมใจอยากครับใส่ยังไงสิครับ เหมือนเป็นคว้างธรรมชาตินะครับ นี่ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ